คัมภีร์ตักกศิลา ไข้หวัดน้อย กับไข้หวัดใหญ่ทางการแพทย์แผนไทย ดูที่อาการ ถ้าอาการน้อยเรียกไข้หวัดน้อย ถ้าอาการมากอาการหนักเรียกไข้หวัดใหญ่ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆทางด้านสุขภาพ การแพทย์ การแพทย์แผนไทยและสมุนไพรกับหมอพิเชษทาง YouTube Channel หมอพิเชษฐ์ถี่ถ้วน ในการที่เราจะอ่านศึกษาคัมภีร์หรือตำราทางการแพทย์แผนไทย เวลาเรามาเทียบเคียงเนี่ย เราใช้ลักษณะความผิดปกติของโรค เป็นตัวจำแนกชื่อโรค แต่เราไม่รักษาตามชื่อโรค แพทย์แผนไทยรักษาตามสมุฏฐานของโรค เพราะฉะนั้นแพทย์แผนไทยเลยต้องทำกิจข้อที่หนึ่งก่อน คือสมุฏฐานวินิจฉัย บอกที่ตั้งแรกเกิดของโรคให้ได้กัน อ่า นี่คือแพทย์แผนไทยบอกสมุฏฐานวินิจฉัยบอกให้ได้ก่อนนี่กิจข้อที่หนึ่ง แล้วกิจข้อที่สองค่อยบอกโรควินิจฉัย บอกชื่อโรค ดังนั้นการรักษาเนี่ยไม่ได้รักษาตามชื่อโรค ชื่อโรคมีไว้สื่อสารกันระหว่างหมอกับหมอ หมอกับคนไข้ แต่เวลาหมอจะตั้งตำรับยารักษา หมอต้องวิเคราะห์สมุฏฐาน ธาตุที่ผิดปกติตีธาตุที่ผิดปกติจะปรับแก้กันยังไง ไม่ได้รักษาตามตัวโรค ระบบปิตตะผิดปกติธาตุไฟก็ผิดปกติ ระบบวาตะผิดปกติธาตุลมก็ผิดปกติ พอเป็นระบบเสมหะผิดปกติธาตุน้ำก็ผิดปกติ ความผิดปกติของตรีธาตุ ตรีธาตุก็คือระบบปิตตะ ระบบวาตะ ระบบเสมหะ ระบบปิตตะประกอบไปด้วยพัทธปิตตะ อพัทธปิตตะ และกำเดา ซึ่งมันควบคุมธาตุไฟ ระบบวาตะประกอบไปด้วยหัตถยวาตะ สุมนาวาตะ และสัทธกวาตะ จะควบคุมธาตุลม ระบบเสมหะ ประกอบไปด้วยสอเสมหะ อุระเสมหะ และคูดเสมหะ เป็นตัวให้กำเนิดธาตุน้ำ